คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่ปกติแล้วอะในเรื่องของภาษา ตอนที่เรายังเรียนเราก็ไม่ได้ให้ความสนใจและใส่ใจมากเท่าไหร่ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ เรารู้สึกว่าเรามาตกหลุมรักหนุ่มต่างชาติ เออ เราอยากมีแฟนต่างชาติ ดังนั้นน่ะจะทำยังไงให้เราสื่อสารและคุยกับเขาได้รู้เรื่อง เพราะบางครั้งอ่ะโค้ชเอ็มยอมรับเลยนะ สมัยก่อนนะคะ เวลาที่เราแชทคุยเนาะ คือเวลาที่เราแชทคุยอะเราคุยได้ เพราะว่ามันจะมีตัวแปลให้กับเราอยู่ แต่ทีนี้ค่ะ พอเราเจอหนุ่มที่รู้สึกว่าเราคลิก แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากจะจริงจังขึ้นมา เขาน่ะก็อยากจะวิดีโอคอลหาเรา นึกออกปะเขาจะอยากวิดีโอคอลหาเรา ไอเราก็อยากเห็นหน้าเขาเหมือนกัน แต่ว่าเราก็รู้สึกตื่นเต้นน่ะ ตื่นเต้นไม่รู้ว่ากลัวเกิดคำถามเกิดความกลัวคือหนึ่ง เวลาที่เขาพูดอะไรมา แล้วเราไม่เข้าใจ สองกลัวว่าเราจะฟังเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกันกับข้อหนึ่งนะคะ เออหรือสามกลัวว่าเวลาที่เราสื่อสารไปไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะ มันจะทำให้เขารู้สึกรำคาญทำให้เขารู้สึกเสียความรู้สึก จากการคุยกันลงทุนเวลาที่คุยกันมาแล้วอ่ะ มันอาจจะพังทลาย คุณเคยอึดอัดใจแบบนี้ไหม ช่วงแรกนะโค้ชเอมก็เป็นค่ะ เป็นแบบว่าเวลาที่เขาโทรมานี่แบบ เฮ้ยทำอะไรไม่ได้เลยอะเราได้แต่ยิ้ม ยิ้มเพราะไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไร แล้วเวลาที่เขาพูดยาวๆมาเราก็พยักหน้างึกงึกงึกอย่างนี้นะคะทำเหมือนรู้เรื่อง แล้วก็ yes yes คือ อะไร เขาก็คงรู้แหละค่ะว่าเราแบบไม่ได้อะไรมาก คือเวลาที่เขารักเราอ่ะเขายอมรับและโอเคกับเรานะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ได้มีแบบการพัฒนาที่มันดีขึ้นทำให้การสื่อสารมันพัฒนาขึ้นอ่ะ คนเขาจะรู้สึกว่าเราไม่มีความพยายาม เขาจะรู้สึกเบื่อเราค่ะ ดังนั้นถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์นี้นะ โค้ชเอมแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองคือการเรียนภาษาอังกฤษ อ่า เรียนภาษาอังกฤษต่อให้ในมหาลัย ในมัธยมจะเรียนกับฝรั่งแล้วเรียนมาเยอะมาก แต่ไม่สามารถเอามาใช้คุยได้ค่ะ ดังนั้นนะโค้ชเอมนะคะ มีพื้นฐานคอร์สสื่อสารได้มัดใจฝรั่งเป็น Basic English เหมาะกับคนที่อยากมีแฟนฝรั่งบอกไว้เลย เหมาะกับคนที่อยากมีแฟนฝรั่งใช้ภาษาง่ายๆ ฝึกการออกเสียงการพูดนะคะทำให้เราสื่อสารแล้วฟังเขารู้เรื่อง แล้วที่สำคัญคือเขาฟังเรารู้เรื่อง ดังนั้นถ้าอยากประสบความสำเร็จ อยากให้ความสัมพันธ์กระชิดกระชับมากขึ้น รีบลงเรียนคอร์สนี้เลยค่ะ สื่อสารได้มัดใจฝรั่งค่ะ ใครสนใจ inbox สอบถามโค้ชเอมได้เลยนะคะ